ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม 10 ประเทศ เดินทางเยือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ รับทราบแนวทางการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความมั่นคง และการพัฒนาพื้นที่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ที่ห้องประชุมน้อมเกล้าสอบต.คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม 10 ประเทศ เดินทางเยือนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามคำเชิญของกระทรวงการต่างประเทศและสอบต.เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการทูตเชิงรุก สร้างความเข้าใจและสร้างการรับรู้อันดีเกี่ยวกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แก่นานาชาติ โดยมีเอกอัครราชทูตจากประเทศมาเลเซีย คูเวต โอมาน อียิปต์ อินโดนีเซีย ตุรกี โมร็อกโก ซาอุดิอาระเบีย และอุปทูตจากสถานเอกอัครราชทูตกาตาร์และปากีสถานจำนวน 10 ประเทศ ทั้งนี้ในช่วงเช้าคณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตได้รับฟังบรรยายสรุปภาพรวมนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สภาความมั่นคงแห่งชาติ และกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า โดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ได้นำเสนอมิติงานด้านการพัฒนา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มุ่งเป้าเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่ร่วมกันได้ในวิถีสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน โดยเน้นการพัฒนาอย่างเป็นธรรมไม่แบ่งแยก และเท่าเทียมในทุกศาสนา และได้พัฒนาเศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพที่ยั่งยืน เพื่อกระจายรายได้ให้กับประชาชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติ ด้านนายนรินทร์เวโรจน์วิวัฒน์ผู้แทนจากสภาความมั่นคงแห่งชาติได้บรรยายสรุปสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดจากความขัดแย้งในพื้นที่ว่ามีแนวโน้มลดลงอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมา อีกทั้งสถิติการก่อเหตุตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 มีสถิติการก่อเหตุรุนแรงจำนวน 86 เหตุการณ์ สถิติผู้เสียชีวิต 33 ราย และบาดเจ็บ 110 ราย เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2560 พบว่ามีสถิติการก่อเหตุรุนแรงจำนวนผู้เสียชีวิตลดลง 69.44% สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในภาพรวมมีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับเป็นผลของการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อมุ่งให้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ได้รับการแก้ไขจนเกิดความสงบสันติสุขอย่างยั่งยืนประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมขณะที่กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าซึ่งดูแลงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ได้บรรยายการดำเนินงานควบคุมพื้นที่เน้นการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยยึดหลักการบังคับใช้กฎหมายด้วยความโปร่งใส เสมอภาคและเป็นธรรม ภายใต้การรับรู้และมีส่วนร่วมของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา และเครือญาติมาใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก คำนึงถึงผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ตามหลักสิทธิมนุษยชน โดยมุ่งหมายให้เกิดความสงบในสังคม และประชาชนสามารถใช้ชีวิตในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างสันติสุข ภายหลังการรับฟังสรุปสถานการณ์นายมุสตอฟา เอลกูนีเอกอัครราชทูตอียิปต์ได้ซักถามเกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหาของเหตุรุนแรงในพื้นที่ว่ามีสาเหตุมาจากอะไร โดยเลขาธิการสอบต.ได้ตอบข้อซักถามว่าปัญหาความรุนแรงตั้งแต่ปี 2547 นั้น สาเหตุหลักประการแรกคือความยากจน ความเหลื่อมล้ำ และความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจ ส่วนที่ 2 คือปัจจัยทางสังคมจิตวิทยา โดยเฉพาะเรื่องอัตลักษณ์ภาษาวัฒนธรรม ที่ประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกว่ายังไม่ได้รับการยอมรับการสนับสนุนจากภาครัฐ และต้องการพื้นที่ในการแสดงออกทางอัตลักษณ์อย่างเพียงพอ ส่วนที่ 3 คือการแก้ไขปัญหาการดูแลเรื่องของความยุติธรรมในพื้นที่ ซึ่งทั้ง 3 ส่วนรัฐบาลไทยพยายามแก้ไขปัญหาโดยตลอด หนุนเสริม สร้างการพัฒนาเศรษฐกิจ แก้ไขปัญหาปากท้องความยากจน และเน้นแก้ไขปัญหาแบบสันติวิธี โดยใช้การพูดคุยสันติสุข ซึ่งไทยพยายามทำอย่างดีที่สุด และตั้งเป้าหมายไว้ว่าอีก 4 ปี จะสามารถยุติความรุนแรงได้ โดยคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม 10 ประเทศ มีกำหนดการเยือนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบด้วย จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสเป็นเวลา 3 วัน ระหว่างวันที่ 25-27 กรกฎาคม 2566 เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ และแนวทางแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้คณะทูตกลุ่มมุสลิม ได้สื่อสารสร้างความเข้าใจให้เห็นว่าประเทศไทยได้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th